<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนเหมือนเดิมเช่นเคยนะ มีแต่เรื่องเก่าๆเดิมๆนะครับ พ้อกับผมคือเก่าเนาะสำหรับHONGFEI-สาระเรื่องพืชเนาะวันนี้นะจะพาพี่น้องไปรู้จักกับพืชชนิดหนึ่งนะครับ ในประเทศไทยของเรานะ มีไม่เยอะนะ ต้นชนิดนี้นะในอำเภอหนึ่งอำเภอหนึ่งนะครับ จะมีไม่เกิน10ต้นนะ ถ้าเอามาปลูกจริงๆนะครับ ต้นนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ไปดูกันเลย ว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะครับ สวยเนาะผลของเขาสวยมากเลยนะ ไปดูกันนะครับ พี่น้องอาจจะเคยเห็นบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ไปดูกันเลยเนาะ
นี่เลยนะครับ พี่น้องทุกท่านทุกคนนะทุกท่านทุกคนที่เขามาเบิ่งเขามารับชมนะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะ เป็นไม้ที่หายากนะในแต่ละพื้นที่นะ ถ้าไม่มีใครเอามาปลูกก็จะไม่มีเนาะสำหรับต้นไม้ชนิดนี้ มีชื่อเรียกว่าต้นสำโรงนะครับ ย้ำเลยนะ มีชื่อเรียกว่าต้นสำโรง มีชื่อท้องถิ่นแต่ละที่นะจะเรียกกันนะ บางที่จะเรียกจำมะโฮงนะ บางที่ก็จะเรียกมะโรง มะโหรง หรือแถบปัตตานีเขาจะเรียกโหมโรงนะครับ ในแถบปัตตานีภาคใต้ เขาจะเรียกโหมโรงนะ ลักษณะต้นก็จะเป็นอย่างนี้นะ พี่น้องให้ดูนะครับ นี่เลยนะ จะมีผลที่สีแดงนะครับ สีแดงสวยงามมากเลยนะครับ ลักษณะต้นก็จะเป็นลักษณะนี้เลยให้พี่น้องดูกันชัดๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องกันเนาะ ใบก็จะลักษณะนั้นนะครับ เห็นไหมเนาะคล้ายๆนะ ใบ นะ ต้นงิ้วป่านะครับ คล้ายใบต้นงิ้วป่ามากเลยเนาะ มาดูลักษณะผลของเขากันบ้างครับ นี่เลยนะครับที่เด็ดของเราเลย ผลของเขาเวลาสุกจะสีแดงสวยงามมากเลยนะครับ นี่เลยนะ จะมีเมล็ดที่สีดำนะ เมล็ดจะสีดำ ผลก็จะสีแดงลักษณะนี้เลยนะครับ สีแดงอลามสวยงามมากเลยนะ ต้นสำโรงนี้นะ ส่วนดอกของเขานะจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ดอกของเขาดูไม่ยากนะสำหรับดอกสำโรงนะครับ แต่นะครับมาดูถิ่นกำเนิดของเขาเนาะ ทางผลวิจัยออกมานะครับ ถิ่นกำเนิดดั้งเดิมของต้นสำโรงนั้น จากการศึกษาค้นคว้าแล้วนะ ยังไม่พบถิ่นกำเนิดที่แท้จริงของเขาเลยนะครับ พบแต่เพียงว่าสำโรงมีการกระจายพันธุ์ทั้งในแอฟริกา อเมริกาใต้ ออสเตรเลีย เอเชียใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับสำหรับในประเทศไทยนะ ในอดีตสามารถพบได้ทั่วทุกภูมิภาคเลยนะครับ ทุกบริเวณนะครับ ป่าดิบแล้งนะ แต่นะครับ ปัจจุบันนะจะพบได้ตามหมู่บ้านที่เอามาปลูกเท่านั้นนะครับ บางพื้นที่ก็จะไม่มีเลยเนาะ ส่วนนะครับ ใครมีอาจจะมีคนถามผมก็ได้เนาะว่าทานได้ไหมกินได้ไหมนะครับเมล็ดสำโรงนะสามารถนำมาทานได้มากินได้นะครับโดยนำเปลือกเมล็ดออกจะพบเนื้อเมล็ดคล้ายแมคคาเดเมียนะครับนำมาทำให้สุกก็สามารถนำกินได้นะครับนำมาทำให้สุกก่อนนะครับหรือจะไปเผาไฟให้สุกก่อนแล้วก็สามารถกินได้นะโดยมีเนื้อสัมผัสเหมือนกินถั่วและมีรสชาติคล้ายโกโก้อะไรประมาณนี้นะส่วนน้ำมันจากเนื้อไม้สำโรงนะสามารถนำใช้ปรุงอาหารนะและจุดไฟนะรวมถึงนำมาใช้ผสมกับดินขาวเป็นสีวาดภาพได้อีกนะครับและเนื้อไม้นะสามารถนำมาใส่กบและตกแต่งได้ง่ายนะจึงมีการนำมาใช้ทำเครื่องเรือนนะ หรือหีบใส่ของและไม้อัดได้นะครับ อันนี้นะประโยชน์ของเขาก็มีเยอะนะส่วนเปลือกลำต้นนะมีการนำมาทำเส้นใยสานกระเป๋าได้อีกนะ <laughs> ทำเชือกสานเสื้ออะไรประมาณนี้และทำกระดาษได้เช่นกันเลยเหมือนต้นยูคาลิปตัสเลยนะครับ ส่วนนะสรรพคุณทางยานะครับมาดูสรรพคุณของต้นสำโรงกันบ้างนะเปลือกต้นมีรสฝาดสุขุมนะครับใช้ต้มกับน้ำกินเป็นยากล่อมเสมหะและอาจมนะครับเปลือกต้นเนาะใครที่นะเสมหะไม่ดีนะครับหรือสามารถละลายเสมหะได้เช่นกันนะ ช่วยแก้โลหิตและลมพิการได้เช่นกันนะอันนี้ในกรณีเปลือกของเขานะช่วยขับเหงื่อและเปลือกหุ้มเมล็ดนะครับอันนี้ในทางเปลือกหุ้มเมล็ดนะมีสรรพคุณช่วยแก้กระหายน้ำได้นะใครที่กระหายน้ำมากๆหรือร้อนในกระหายน้ำนะให้ใช้เปลือกหุ้มเมล็ดนะมาต้มน้ำดื่มอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับช่วยละลายเสมหะได้ดีเหมือนกันนะครับอันนี้เปลือกต้นและเปลือกหุ้มเมล็ดนะอันนี้ละลายเสมหะได้ดีสำหรับใครที่เสมหะเหนียวอะไรประมาณนี้นะผลมีรสฝาดนะครับสรรพคุณเป็นยาแก้ท้องร่วงนะช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ได้ดีนะครับอันนี้ในกรณีผลของเขาอันนี้ผมก็ไม่รู้นะวิธีใช้ยังไงนะครับอันนี้พี่น้องต้องไปศึกษาดูอีกครั้งนะว่าเขาใช้ทำยาสมานแผลในกระเพาะอาหารเขาทำยังไงกันนะครับ และน้ำจากผลนะครับมีสรรพคุณเป็นยาสมานท้องนะน้ำจากเปลือกผลก็เช่นกันนะครับหรือน้ำจากเมล็ดก็เช่นกันนะ เปลือกต้นนะมีสรรพคุณเป็นยาแก้บิดปิดธาตุนะอันนี้เปลือกต้นเนาะช่วยแก้ลำไส้พิการได้อีกนะครับเปลือกต้นและเมล็ดมีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆเนาะอันนี้ใครที่ไม่ถ่ายเลยนะครับหรือลำไส้ขี้เกียจอะไรประมาณนี้นะถ่ายยากอันนี้สามารถเป็นยาระบายได้นะครับส่วนใบนะครับมีสรรพคุณเป็นยาระบายเช่นกันนะใครที่ไม่ใช้ผลของเขาก็ได้นะหรือเปลือกต้นก็ได้นะ ใช้ใบของเขาแทนนะครับ มาต้มน้ำดื่มนะ อันนี้เป็นยาระบายได้ดีนะครับ เปลือกต้นนะนำมาต้มกับน้ำกินช่วยแก้อาการบวมน้ำได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่เป็นโรคบวมน้ำนะ ช่วยขับปัสสาวะได้เช่นกันนะ ช่วยแก้ปัสสาวะพิการนะ เปลือกต้นมีสรรพคุณช่วยรักษาโรคไส้เลื่อนได้ดีนะ โดยให้ใช้เปลือกต้นสำโรงสด หรือแห้งก็ได้นะนำมาฝนกับฝาละมีหรือกระเบื้องดินเผานะครับ ฝนนะกระเบื้องดินเผาก็ได้นะ ฝน และผสมกับน้ำปูนใสปูนขาวหรือปูนแดงนะที่ใช้กินกับหมากพลูนะครับโดยให้ฝนจนเป็นน้ำข้นแล้วเอาน้ำที่ได้มาทาลูกอัณฑะบริเวณที่บวมนะครับ ใครที่อัณฑะบวมนะ บวมจากโรคไส้เลื่อนนะครับ ใครที่อัณฑะบวมจากโรคไส้เลื่อนหรือ ภาษาอีสานบ้านผมจะเรียกใส่ลงหำอะไรประมาณนี้นะใส่ <laughs> และให้ฝนทาวันละหลายๆครั้งนะจะช่วยทำให้ถุงอัณฑะหดตัวได้โดยนะครับ ให้ทาติดต่อกันประมาณ30วันเลยนะครับจะช่วยในเรื่อง โรคไส้เลื่อนได้ดีเลยนะครับพบว่าได้ผลดีอย่างดีนักแลเลยอะไรประมาณนี้เลยพี่น้องนะผลและเปลือกนะผลมีรสฝาดนะใช้เป็นยากินแก้โรคไตพิการได้เช่นกันนะอันนี้ในกรณีผลและเปลือกนะน้ำจากเปลือกผลมีสรรพคุณเป็นยารักษาโรคไตได้อีกนะช่วยรักษาบาดแผลได้เช่นกันเลยนะครับเปลือกต้นนะใช้ต้มกับน้ำกินแก้โรคปวดข้อได้นะเปลือกนะใครที่ ปวดข้อปวดอะไรนะตามข้อตามอะไรนะสามารถนำเปลือกต้นมาต้มกินได้นะครับอันนี้เป็นยาดีเช่นกันเลยนะครับครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับต้นสำโรงนะพืชที่หายากนะ บางพื้นที่อาจจะไม่มีเลยนะครับถ้าพี่น้องนะคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ผมก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะลาไปก่อนนะสำหรับ EP นี้ต้นสำโรงนะครับขอบคุณครับ